เราอยู่ข้างนอกเรามัวแต่ไปเพลินกับอบายมุข จนเราลืมคิดถึงตรงจุดนี้เลยนะว่า
อืม ครับ
เออทำไมเรา ไม่ใช้เวลา ตามหาเขาดูบ้างอะไรประมาณนี้ มัวไปให้ไปให้ความสำคัญกับความสุขส่วนตัวซะส่วนใหญ่
อืม
อยู่ข้างในมันมีเวลาได้ คิดหลายๆเรื่องทบทวนตัวเองหลายๆอย่างครับ
สิบ สิบสี่ สิบห้า ปี กว่าจะหลุดพ้น
ประมาณนั้นครับเสียเวลาไปเยอะมากครับ
ครับ อืม ทำไมถึงตัดสินใจบวชอะ
มีความตั้งใจตั้งแต่อยู่ข้างในแล้วเหมือนได้ทดแทนพระคุณ ตายายพ่อแม่นะครับ
อืม
ที่เขาเลี้ยงเรามาที่วันนี้เราไม่มีโอกาส ได้ทำเพื่อเขาเขาไม่ได้เห็นสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อเขานะครับ แต่เขาก็อาจจะรับรู้ได้นะครับ ผมเชื่อประมาณนี้ครับถ้าจริงๆ เขาสมควรน่าจะได้อยู่ทันเห็นผมบวชด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่กันเลยสักคนผมก็อยากจะตั้งใจบวช สักปีหนึ่งนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้